สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ สาวอวบพาเที่ยวค่ะ วันนี้แอนก็จะพาไปเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยว ประเทศลาวนะคะ ลาวใต้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมอชิดนะคะกำลัง เดินกำลังรอรถอ่ารถ รถทัวร์นะคะ วันนี้เราเดินทางเป็นของบริษัทนครชัยแอร์นะคะ รอบรอบรถของเราก็จะอยู่ประมาณนะสองทุ่มห้าสิบนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะ รอรถออกนะคะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆบริเวณของรถนะคะ ของรถเรา ที่แอนจองมาก็จะมี ของบริษัทนครชัยแอร์นะคะ มาถึงบขสอุบลราชธานีนะคะ แอนก็ต้องมาต่อรถที่นี่นะคะ ที่นี่จะมีรถ รถทัวร์แล้วก็ รถตู้นะคะ รถทัวร์จะออกเก้าโมงครึ่งส่วนรถตู้ สามารถมีตั้งแต่ตีห้านะคะ นี่แอนก็เลือก ต่อรถตู้ไปช่องแม็กนะคะ เพื่อจะไปข้ามฝั่งไปลาวนะคะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ช่องแม็กแม็กแล้วนะคะ จะเข้าไปสแตมป์ พาสปอร์ต จะเข้าไปด้านในนะคะ ด่านด่านที่ของลาวแล้วนะคะแล้วเราจะเข้าไปสแตมป์ฝั่งลาวกันค่ะ เพื่อเข้าไป ในประเทศลาวนะคะ ไปค่ะ ด้านในค่ะ
เราก็เข้าไปด้านในนะคะ เพื่อสแตมป์พาสปอร์ตเข้าประเทศลาวนะคะ แล้วก็มากรอกข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วยื่นให้กับเจ้าหน้าที่พร้อมกับพาสปอร์ต จ่ายค่าเข้าประเทศ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงฝั่งลาวนะคะ เดี๋ยวเรามาซื้อซิมแล้วก็แลกเงินแล้วก็หารถไปร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ที่ตัวเมืองปากเซกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เช่ามอเตอร์ไซค์เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ขับรถไปที่รีสอร์ทกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่รีสอร์ทตากฟานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คอินเข้าพักเลยค่ะ ที่นี่จะมีที่จอดรถค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีร้านขายของฝากหรือที่ระลึกนะคะ ด้านนี้คือทางเข้ารีสอร์ทนะคะ เราจะพักกันที่นี่นะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่รีสอร์ทของตากฟ้านะคะ ลาวใต้นะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นที่เล่น zipline กัน
ตรงนี้จะเป็นที่เล่น zipline นะคะ แล้วก็จะมีร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารของทางรีสอร์ทนะคะ จะบอกว่าที่นี่นะคะวิวคือสวยมากค่ะ เดี๋ยวดูด้านล่างนะคะของน้ำตกตาดฟานนะคะ คือสูงมากแล้วก็สวยมากๆจริงๆค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe เพื่อจะไม่พลาด อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ